สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์พจน์ที่โตโยต้านครธนเทพารักษ์นะครับ วันนี้เซลล์พจน์ต้อนรับเทศกาลนะครับ มาพร้อมกับเจ้า Fortuner นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถไว้ใช้งานช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เดินทางกลับบ้าน ขอนำเสนอรถครอบครัวนะครับ เจ้า Fortuner Leader S คันนี้นะครับ ซึ่งราคาเดิมๆจากโรงงาน 1,251,000 บาทนะครับ แต่งหล่อจัดเต็มแต่งครบจบจากศูนย์แบบนี้นะครับ บวกอุปกรณ์ก็ไป 40,000 บาท ในราคารถเป็นราคา 1,291,000 บาท คุณลูกค้ามีงบ 200,000 นะครับ ดาวน์ประมาณ 20% ผ่อน 96 เดือนรับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษ 2%เท่านั้น ผ่อนเดือนละประมาณ 13,430 บาท ถ้ามีงบมากกว่านั้นนะครับ ดาวน์ 25%ใช้งบประมาณ 322,250 บาทนะครับ ผ่อนจะ8 96 เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละ 11,700 ผ่อนสบายชิวๆกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่าเซลล์พจน์จัดของแถมให้ลูกค้าอะไรกันบ้างครับผม ครับผมเดี๋ยวเซลล์พจน์พามาชมกันเลยนะครับสำหรับ Leader S อัปเกรดแต่งหล่อเป็น GR Sport นะครับ ว่ามีการเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ ให้ดูหล่อดูเท่นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ กระจังด้านหน้านะครับ มาพร้อมกับโลโก้แก้วนะครับ ซึ่งเดิมๆเนี่ยจากโรงงานจะเป็นแบบโลโก้โครเมียมธรรมดาทำให้ดูหล่อมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของไฟหน้าเช่นเดียวกันนะครับ มีการอัปเกรดเป็นไฟหน้าแบบก้างปลานะครับ เป็นแบบ GR Sport เลย ปรับได้ 5 ระดับด้วยกันนะครับ ส่วนครอบไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ เขี้ยวดำคุณลูกค้าสามารถเลือกเขี้ยวดำหรือเขี้ยวขาวก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของช่องดักลมด้านหน้านะครับ ตรงชิ้นล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ GR Sport นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับโลโก้ของ GR นั่นเองนะครับทำให้รถคันนี้นะครับ ดูข้างหน้าเนี่ยเหมือนตัว GR Sport หล่อเท่นั่นเองนะฮะ ส่วนดีไซน์ด้านข้างนะครับ รุ่นนี้มีการอัปเกรดให้นะครับ ฟรีในส่วนของล้อขนาด 20 นิ้วพร้อมยางนะครับ เป็นแบบ Bridgestone นะครับ ซีรีส์ยาง 265 50 R20 พร้อมคาลิปเปอร์สีแดงนะครับ ลายล้อแม็กคุณลูกค้าสามารถเลือกลายได้เช่นเดียวกันนะครับ ว่าชื่นชอบแบบไหนนะครับ ก็แจ้งเซลล์พจน์มาได้เลย เรามีส่งรูปให้ดูนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ มีการอัปเกรดในส่วนของกระจกมองข้างสีดำแล้วก็พ่นสีหลังคาสีดำด้วยนะครับ ซึ่งมาตรฐานการพ่นสีเรารับประกันให้ 3 ปีแสนกิโล และก็จดทะเบียนลงในเล่มทะเบียนเรียบร้อยนะครับ คุณลูกค้าเลือกเป็นพ่นมือจับสีดำนะครับ ของแถมก็จะมีเบ้ารองมือจับคาบล่านะครับ คิ้วกันสาดด้านข้างนะครับ ฟิล์มกรองแสงไฮคูลเซรามิกนะครับ รุ่นนี้เรารับประกันให้ถึง 7 ปีด้วยกันใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ ภายในห้องโดยสารครับผม ก็ จะมาพร้อมกับจอขนาด 9 นิ้วนะครับ ระบบสัมผัสรองรับ Android Auto Apple CarPlay นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของใบรับประกันฟิล์มนะครับ ฟรีให้ 7 ปีนะฮะ แล้วก็ ของแถมก็จะเป็นพรม 6D นะครับ พร้อมไฟส่องสว่างห้องโดยสารนะครับ เป็นแบบสีน้ำเงิน ส่วนคุณลูกค้าต้องการอัปเกรดเบาะหนังนะครับ ก็แจ้งมาได้เลย ตรงนี้ลูกค้าจ่ายส่วนต่างในส่วนของอัปเกรดเบาะหนังนะครับ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของหมอนรองศีรษะ แล้วก็ปลอกหุ้มเข็มขัดนะครับ safety belt กุญแจเดิมๆจากโรงงานเป็นแบบ jackknife key แบบนี้เลยนะฮะ ก็ถ้าสนใจอัปเกรดเป็น Push Start Smart Entry ก็สามารถอัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ เบาะฝั่งคนขับเป็นแบบธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเปิดให้ดูห้องโดยสารข้างหลังนะครับ นี่พร้อมทำความสะอาดพร้อมส่งมอบคุณลูกค้าสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกพรม 6D ดำด้ายครีมนะครับ ส่วนดีไซน์ด้านหลังนะครับ มีการอัปเกรดโลโก้แก้วนะครับ แล้วก็โลโก้ GR นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Diffuser นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ เหมือน GR Sport นั่นเองนะครับ แล้วก็ฝาท้ายรุ่นนี้เป็นแบบฝาท้ายแบบไฮดรอลิกธรรมดานะครับ ถ้าลูกค้าต้องการอัปเกรดเป็นฝาท้ายไฟฟ้าก็สามารถสั่งเซลล์พจน์อัปเกรดได้เช่นเดียวกันนะครับ พรม 6D นะครับ ก็จะติดตั้งให้ทุกที่นั่งนะครับผมแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็มีของแถมเป็นถาดรองพลาสติกนะฮะ ลูกค้ากำลังหารถนะครับ ใช้ช่วงสงกรานต์นะครับ หรือว่าช่วงเมษาพฤษภานะครับ สนใจติดต่อเซลล์พจน์มาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ติดต่อ 0635499829 นะครับ ผมเบอร์โทร add ไลน์เบอร์โทรขึ้น Line ID นะครับ ทักมาคุยกันนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดาวน์ 25%ผ่อน 4 ปี ดอกเบี้ยพิเศษ 0.44%เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าผ่อน 96 เดือนก็รับไปเลยดอกเบี้ยเพียง 2%เท่านั้นนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ